สบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ที่กำลังเฮามาเบิ่งเฮามาชมคลิปจากช่องภูไทอาดสะพอนพี่น้อง เฮามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเฮาในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้อง มื้อนี้ มาหน้าพี่น้อง มา ดำหน้าทงที่สองพี่น้อง มาโคก หน้าตัวที่เฮาว่านเว้นในคลิปก่อนๆพุ่นแหละพี่น้อง เงาะกะ มีงามปะเลอ เพราะว่าบ่อน เลอน้ำหงนะมันมีเยอะปะเลอพี่น้อง ไปไปเบิ่งกัน บ่อนน้ำมันหงนะมันบ่เยอะ เป็นเดินเป็นเดินเป็นว่างเป็นว่างอยู่พี่น้อง เฮ้อนี่ หญ้าพร้อมหญ้าโนดปลาดุกพี่ เฮ้อนี่นี่อ้อคักอยู่ เฮ้อจนจะซ้ำกับ กาพู้นแหละ หญ้านี่นะ ตัวนี้ว่างหลาย หญ้าพี่น้อง ฝนน่ะก็ตกเมื่อวานเมื่อซืนนี้พี่น้อง ก็เลย มาดำเลย ตัวนี้ก็แม่นเฮือนั่นก็แม่นเนาะของบ้าน แต่นั้นละ เฮือนี้เฮือเทิงก็แม่น ว่าของใบย่อ นี่ก็ตะกร้าเฮาอันนี้ สลกกาเมดิโอกำลังลกทา ตะกร้า เบิ่งเฮอเทิง ก็น้ำบ่มีเลย น้ำ ฝน ทิมสูง ทีนี้ห้อยสามสี่ทิศปุจนน้ำบ่มีจักดี หญ้าละหึ่นบัดนี้ ฝนตกลงมาแล้วก็อึ่งน้ำเว้นบัดนี้ เอาขากองก่อน ขากองนี่ป้าตั้งแต่ มายอดมาว่าน เมริโอทา ลกกา ลงคาบเลขพี่น้อง ขากองก่อน ไม่เร็วนะลกลกลก ปลาเห็น ไปบาทเดียว อันนี้เขาลกว่านนี้อันนี้นะลกว่านนี้กระดำเช้านี้ วันนี้ ลงมาตอนแรกกันลกกาเว้นดำอื่นเช้า บรรยากาศอยู่ตรงไหนตรงหน้าพี่น้อง หน้าก็ไปถ่ายหุดซ้ำตัวนะว่าสิ ถ่ายระดำเลย คันจะถ่ายหุดไปมันสิบ่ทัน หน้าว่านก็ตัวใด เออใดมัน เหาะบ่หลาย หญ้าหลายก็ คันกาพ่อกาเหลือก็สิ ไถดำไม้ ยันลูกหญ้าบ่ไหว
โอ้ยจะได้ทำนี้
ผมก็
ถ้าเราไม่เหลือก็ได้
โอ้ย กากะ วาดแล้วมันนอนแล้วก็น้ำบ่มีหญ้าขึ้น ก็เล่าหญ้าออก โลกกาก็ความแพงเลย จ้างโลกกา มันหนึ่งสามพัน สามพันก็ตกเป็น เงินบาทก็เดี๋ยวนี้ก็บาทหนึ่งก็ มีฮอดเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยบาท
อีกมาจะสามสิบหอมโอ้
สิบมัดสามสิบ
หลายเงิน
สิบมัดสามสิบ เศร้ามัดหกสิบ เศร้าปลายมัดต่อร้อยหนึ่ง <laughs> เป็นเงินบาทก็เศร้าปลายมัดอยู่นะเศร้ากว่ามัด ร้อยบาท จ้างไทย บ่แม่นจ้างไทย จ้างดำก็เท่าได
เสียงห้าบ่คุณ ห้าก็ได้
จ้างดำคือแสนห้า
นี่เขาเก๋กันเท่านี้หรอวะ
โอ้แสนห้า ราคากับน้ำลายเป็นอยู่ ฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ย กำลังยิ้มยับยิ้มยับพี่น้อง วิดีโอกะ มัดกา สองสี่หก สองสี่หกแปด แปดมัด ผมก็ยิบลงมาแล้วไป มาบัดนี้ สิไปหาไถนาก่อนพี่น้อง ฝนกระตกแล้ว สิได้ ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป